สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี หมอลำเสียงวิหคค่ะ วันนี้ยายไฝรายงานสดๆจากอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับวัดศรีภูทอก พี่น้องเอ้ยวันนี้เป็นงานฉลองตราตั้งเจ้าคณะอำเภอเชียงคานค่ะ มาเบิ่งบรรยากาศค่ะพี่น้องมื้อนี้ฝนเมื่อคืนนี่ฝนตกนะคะ บรรยากาศสถานที่ทำการแสดงรู้สึกว่าจะแฉะ นี่คือสถานที่ทำการแสดงค่ะ ตอนนี้คอนวอยของเรายังไม่ลงเวทีนะคะ เล่นคือเก่าหลังงานเจ้าภาพ ฝนตกก็เล่นตากฝนนั่นล่ะ ครับพี่น้อง วัดศรีภูทอกอำเภอเชียงคาน มีบันไดขึ้นพร้อมตอนนี้พี่น้องทางหลังน่ะ ข้างหลังมีบันไดขึ้นภูเขาด้วย วันนี้เป็นงานฉลองตราตั้งเจ้าคณะอำเภอเชียงคานเด้อพี่น้องเด้อ วัดศรีภูทอกนะคะอำเภอเชียงคาน หม่องตั้งเวทีก็บ่แฉะดอกค่ะพี่น้องแต่ว่าทางหน้าหม่องเบิ่งพุ่นแฉะ หม่องตั้งเวทีก็บ่แฉะ ตอนนี้คุณพ่อคอนวอยเพิ่นกำลังปรึกษากันว่าสิตั้งแบบใดสิหันหน้าไปจั่งใดนะคะ อืม แต่ว่าหม่องคนเบิ่งทางหน้าพุ่นแฉะเป็นเลนเลยค่ะ ดีนะที่ข้างหลังนี่ยังเป็นหญ้า สาธุสาธุสาธุขอให้ลูกหลานปราศจากอุปสรรคต่างๆเด้อให้ได้ทำการแสดงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ฝนก็เซาตกซะมื้อรุ่นค่อยตกอีก เดี๋ยวลูกหลานสิบ่ได้แสดงเนาะค่ะ อ๋อเพิ่นกำลังก่อสร้างทางขึ้นเขาเนี่ยค่ะพี่น้องบันไดขึ้นเขา เนี่ยเพิ่นกำลังก่อสร้าง เดี๋ยวยายไฝจะพาพี่น้องขึ้นไปดูแล้วก็ถ่ายลงมาจากมุมสูงนะคะ เพิ่นกำลังก่อสร้างพี่น้องยังไม่เสร็จ โอ้ยเป็นตาเห็ดออกดีแท้เนี่ย <coughs> โอ้ย จามแล้ว เป็นตามีเห็ดแท้พี่น้อง คนเคยเก็บเห็ดเนาะเห็นป่าก็อยากเก็บแต่เห็ด อันนี้คือสถานที่ทำการแสดงของเราวันนี้นะคะ วัดศรีภูทอกอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยค่ะพี่น้อง ลูกหลานหมอลำเสียงวิหคมาแสดงสมโภชงานฉลองตาตั้ง เจ้าคณะอำเภอเชียงคานนะคะวันที่ยี่สิบแปด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะพี่น้อง พี่น้องชาวจังหวัดเลยพี่น้องชาวอำเภอเชียงคาน บ้านไกลบ้านไกลอยากมาเป็นกำลังใจอยากมาทำบุญอยากมาม่วนมาซื่นนำกัน นะคะ มื้อนี้โรงทานก็หลายหลาย ผู้มาหอบเอาก็เอากะตะกร้าเอาถุงปุ๋ยมาใส่เอาเลยก็มีเด้อค่ะพี่น้อง โรงทานก็ได้ บ่แม่นว่าแค่ไปยืนถ้ากินเด้เอาถุงปุ๋ยมาใส่เลยก็มี <laughs> โอ้ยบรรยากาศเป็นตามีเห็ดแต่พี่น้อง ลมพัดตึงกำภูกระดึงเขตเมืองเลย ยังจำคำที่ไผเอ่ยว่าบ่เคยจะคิดลืมแฟน คุณพ่อคอนวอยกำลังปรึกษากันเรื่องว่าจะตั้งเวทีไปทางไหนหันหน้าไปยังไงเนาะครับพี่น้อง เพิ่นก็ต้องปรึกษากันก่อนอืม เพิ่นก็เลยบ่ทันได้ลงของ รถบ้านหัวหน้าเนี่ยยังไงก็ต้องเอามาจอดไว้ข้างหลังนะคะ หาที่ให้เหมาะๆ <laughs> ลงของได้แล้วคุณพ่อ รอหยังค่ะ
รอเนี่ยหาโลอยู่ เพราะว่าไอ้ยังก่อนไอ้ ไอ้ยังก่อนเงื้อซื้อยังก่อนไอ้
ผู้ใด
น้องสายปากเกอร์เขาทักแชทมาแล้วเขาอยู่เนี่ยผู้จัด
อ๋อ
บอกว่าฝากไว้หนีไว้หนีคือบ่ไว้ใจ
รู้จักชื่ออยู่เลาโทรหาอยู่เมื่อเช้าบ่ได้รับเลาเพราะว่าหนูนอนอยู่หนูเลยบ่รับ
เออนั่นแหละ
รอผลจักหน่อยก่อน
จ้าๆพ่อโอเคค่ะ
มันก็สิเฮ็ดห้าเกิดมันอันนี้มามันสิยาก
ค่ะ
รอเบิ่งอากาศให้มันเปิด ถ้าท่านก็ไปหาไม้สาวมาอยู่อยู่อยู่หนี
<laughs> คันมันอยู่ได้เพราะอยากอยู่ดีพุ่นนี้เดี๋ยวนี้
มันแรงอธิษฐานเดี๋ยวก็เบิดดอก
บ่ได้มามานอนท่าเล่นแต่มื้อวานนี่เนาะ เบิ่งพี่น้อง
อยู่ซื่อเด้อ ของลง
ติ
สอบแซม
อ๋อซ่อมแซมเวทีบ่พ่อ
แม่นครับ
อ๋อ
สอบแซมเวทีแล้วกับพวกล้อพวกหยังครับ แต่ยังบ่เปิดยังบ่แล้วอยู่
พ่อพัดคือหัวหน้าแผนกคอนวอยนะคะอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ปีแรกฤดูกาลแรกจนถึงฤดูกาลนี้ค่ะพี่น้อง มาเบิ่งสถานที่ทำการแสดงสถานที่หม้องให้พี่น้องเบิ่งหมอลำพู้นน่ะ อืม โอ๊ยเบิ่งดู อุปสรรคของหมอลำก็คือฝนนี่แหละค่ะพี่น้อง <coughs> ร้อนกับ ร้อนนี่ก็ว่าลำบากแล้ว หนาวนี่ก็ว่าลำบากแล้วก็ยังบ่สู้ฝนเด้อค่ะพี่น้องขา ถ้าฝนตกเนี่ยมันจะเป็นอุปสรรค ทำให้คนไม่มาดูหมอลำนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้แม่ไฝสิขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด ติดตามขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องลำๆรวยๆค่ะบ๊ายบาย